มีที่ดินเยอะมากค่ะแล้วก็ที่บ้านทำอสังหาด้วยไม่ได้ถังแตกเลยค่ะ
ตกลงจะจ่ายหนี้ตอนกี่โมง ปูมัณฑนาและหาญหิมะทองคำพร้อมด้วยทนายออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วบอกจ่ายแน่แต่ไม่ใช่วันที่สิบหกจะจ่ายตอนไหนจ่ายวิธีไหนขออุบไว้ก่อน
จ่ายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่จะจ่ายยังไงวันไหนแบบไหน เป็นเรื่องรายละเอียดที่จะคุยกัน ไม่ใช่จ่ายวันที่หกนะครับ
ฟังแล้วชาวเน็ตก็งงๆมีเงินแต่ยังไม่จ่ายเก็ตไหมซ้ำยังร้องหมิ่นประมาทเจ้าหนี้บอกแค่คำขอโทษมันไม่เพียงพอแบบนี้จะใช่อัดยายซื้อขนมยายหรือเปล่า
ตอนนี้ที่พอมาออกมาประจานแบบนี้มันก็เลยไม่รู้มันยังไม่รู้จะคืนตอนนี้คืนยังไงเนี่ย
ค่ะ
ยังงงๆอยู่เนี่ย
ซึ่งตลอดการสัมภาษณ์วันนี้จะเห็นเลยว่าปูกั้นน้ำตาไม่อยู่เครียดจนขึ้นโรงพยาบาลมาแล้วรอบนึงตอนยืมคุยกันส่วนตัวไม่มีใครรู้แต่ที่เรื่องมันแดงขึ้นมาก็เพราะไปจ่ายเช็คเด้งกับเขาซ้ำยังผัดวันประกันพรุ่งจนเจ้าหนี้ขี้เกียจทวงต้องออกมาร้องสื่อช่วย
ไม่ได้ถังแตกค่ะมีที่ลานจอดรถโรงพยาบาลเทพธารินนะคะ อันนี้มูลค่าร้อยแปดสิบล้าน
แต่กลายเป็นประเด็นให้ฝั่งนั้นได้เล่นกับว่าเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องใช้สิทธิ์ในการทวงดีๆอย่าใช้สื่อมาบีบกันแบบนี้ได้ยินแล้วชาวเน็ตก็อดถามไม่ได้ว่าเพราะเขาขอหลังบ้านแล้วไม่ได้หรือเปล่าเขาถึงต้องมาพึ่งสื่อและสังคมช่วยตัดสินนี่ขนาดว่าเรื่องดังไปทั้งประเทศแล้วแต่ฝ่ายปูกับหานก็ยังสรุปวันจ่ายคืนไม่ได้สักทีจนพี่บุ๋มปนัดดาขอถามแทนใครหลายๆคนว่าระดับหานหิมะทองคำมีเงินจ้างทนายดังมาช่วยทำเรื่องแต่ทำไมนี่แค่ไม่กี่ล้านถึงไม่ยอมจ่ายให้จบๆตัวแทนฝ่ายนั้นก็ยืนการคำตอบเดิมไม่ใช่ไม่มีตังค์มีแต่ว่าไม่สะดวกใจจะจ่ายเพราะฝั่งลูกหมีไปทำลายชื่อเสียงของเขาก่อน
ก็คืออาจารย์ก็จะพยายามทำว่าไอ้ล้านสี่เนี่ยไม่ต้องคืนแต่เป็นว่าล้านสี่เนี่ยลูกหมีจะต้องจ่ายเพราะคุณอ่ะไปประจานเขาก็ถือว่าคุณต้องจ่ายคืนเขาอย่างนั้นเหรอ
แต่ตอนนี้แค่คำขอโทษก็ไม่เพียงพอแล้วต่อให้ลูกหมีจะไปตะเวนออกรายการต่างๆก็สายเกินไปส่วนประเด็นเงินล้านสี่ปูก็บอกว่าลูกหมีโอเคตั้งแต่วันไก่เกลี่ยรอบแรกแต่ไม่รู้ว่าใครยุยงจู่ๆถึงได้พูดกลับคำว่าสองล้านซะงั้น
คือเขาโอเคตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะพี่ลูกหมีโอเคตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าพี่ปูโอเค ยอดล้านสี่ตามจริงไม่ใช่เขาลดให้เรานะคะคือคุยกันในห้องไกล่เกลี่ยยอดล้านสี่แต่ปูก็ พี่ปูก็ไม่รู้ว่าแบบใครยุยงให้เขาพูดหรือเปล่าว่าไปเริ่มต้นที่ที่สองล้าน
หลังจากแถลงจบทั้งสองก็ได้เดินทางไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่ได้พูดเอาไว้ดีมากบอกบางทีผัวเมียรักกันมากเกินไปจนเกิดความขี้เกรงใจกันเกินไปกลายเป็นมีความลับมีเรื่องที่ไม่เคยเปิดอกพูดคุยกันมารู้อีกทีก็กลายเป็นขี้ปากสังคมไปแล้วเป็นห่วงความรู้สึกของหลานๆที่ต้องไปโรงเรียนบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่มีฝ่ายไหนจะมีความสุขทางที่ดีควรรีบเคลียร์กันให้จบเพื่อที่ต่างฝ่ายต่างจะได้เดินหน้าใช้ชีวิตกันต่อไปค่ะ